สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้เห็นผมมีทั้งกล้องเห็นผมมีทั้งโน้ตบุ๊กนะฮะ กำลังเล่นกล้องอยู่ครับเพราะว่าให้มันลิงก์กับหัวข้อที่สาวๆหลายคนเรียกร้องผมมาเหลือเกินนะฮะในไลน์แอดของผมเนี่ยนะครับ อยากให้ผมสอนเรื่องบทรักออนไลน์นะฮะวันนี้ผมก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา ให้คำแนะนำทั้งในด้านบวกและด้านลบนะครับ จริงๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องก่อนเลยนะว่าวิธีการเล่นบทรักออนไลน์เนี่ยเราจะเล่นยังไงให้มันไม่น่าเบื่อให้มันสนุกให้มันเร้าใจนะครับแต่ผมมีคำเตือนหลักๆ3ข้อมาฝากสาวๆก่อนให้ใช้วิจารณญาณก่อนที่จะเล่นนะฮะข้อ1คำแนะนำของผมนะครับคุณควรจะเป็นสามีภรรยากันแล้วนะฮะซึ่งความเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถไว้เนื้อเชื่อใจอีกฝ่ายได้และคุณสามารถมั่นใจได้ว่าไอ้ที่คุณเล่นไปเนี่ยมันจะไม่หลุดมันจะไม่กลายเป็นของสาธารณะมันจะรู้แค่คุณกับสามีของคุณแค่2คนนะฮะ แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยนะสำหรับคู่สามีภรรยานะบางคนเบื่อกันแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยสามีหรือภรรยาเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือที่ไกลๆกันเป็นเดือนๆเป็นปีอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีการเนี่ยมันจะช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยมันยังคงอยู่ และมันยังมีสีสันมี passion มีความตื่นเต้นนะครับอันนี้ผมเลยแนะนำ recommend ในคำเตือนข้อหนึ่งว่าคุณควรจะเป็นคู่สามีภรรยากันไม่ใช่คู่ที่เป็นแฟนกันหรือคนที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงกันมาก่อนแล้วมาเล่นอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะมันอันตรายเพราะคุณอาจจะถูกแอบบันทึกเทปหรือบันทึกภาพนิ่งเอาไว้ในตอนที่คุณโป๊หรือคุณอยู่ใน อะไรอะท่าทางอิริยาบถที่มันดูน่ากลัวเกิดหลุดออกไปคุณอาจจะเสียชื่อเสียงเสียหน้าที่การงานเสียสังคมอะไรไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับจำไว้นะฮะถ้าคิดจะเล่นควรจะเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วที่ไว้ใจกันได้จริงๆนะครับข้อ2คือ อย่าเล่นบ่อย ไม่ใช่ผมสอนในวันนี้ปุ๊บเอาไปเล่นกันทุกวันเล่นทุกวันทุกวันเบื่อฮะอะไรบ่อยๆเบื่อเหมือนเรากิน ซูชิที่ราคาแพงมาก มื้อละ 3,000 แต่กินทุกวันก็เบื่อครับของแบบนี้นะฮะนานๆเล่นทีเดือนนึงเล่นทีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างความตื่นเต้นมันจะมีสีสันมันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่เบื่อกันมันจะมีอะไรแปลกๆที่คุณเอามาเติมเอามาเล่นได้ตลอดนะฮะแต่ถ้าคุณเล่นกันทุกวัน เปิดกล้องทุกวันต่อให้อยู่ไกลกันไม่เจอกันแต่เปิดกล้องทุกวันเบื่อฮะเบื่อเพราะอะไรเพราะมันไม่เหมือนกับการมีบทรักแบบเจอตัวหรือได้สัมผัสผิวเนื้อได้จูบได้กอดมันไม่เหมือนกันอันนี้มันคือการเสพอารมณ์จากภาพนะฮะเพราะฉะนั้นข้อเสียของมันคือทำให้เบื่อง่ายเพราะความหลากหลายมันมีไม่เยอะนะครับอย่าเล่นบ่อยเล่นบ่อยแล้วจะเบื่อนะฮะอีกข้อหนึ่งที่เป็นคำเตือนของผมนะครับ ถ้าสมมุติเป็นคนที่คุณยังไม่สามารถไว้ใจได้จริงๆ พยายามอย่าให้เห็นหน้านะฮะให้เห็นแค่จากหน้าอกลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าให้เห็นหน้าไม่งั้นมันจะเป็นดาบสองคมมันจะกลับมาทำร้ายคุณได้นะครับเรื่องนี้ผมชั่งใจอยู่นานเลยว่าผมจะเอามาสอนสาวๆของผมดีไหมเพราะว่าอันตรายมันมีเยอะกว่าข้อดีนะครับดังนั้นผมเลยเตือนนะผมพูดออกไปเนี่ยใครที่วุฒิภาวะไม่ถึงหรือมาดูเนี่ยอย่าเอาไปทำนะฮะมันอาจจะส่งอันตรายให้หนูได้มันอาจจะทำให้หนูแบบ พลาดพลั้งโดนคนไม่ดีมาหลอก นะครับอ่ะอันนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะฝากไว้กับคู่ที่เป็นคู่แต่งงานไปแล้วหรือสามีภรรยากันแล้วที่มีปัญหาว่าห่างไกลและเอาอันเนี้ยมาใช้เยียวยาความรักความสัมพันธ์แล้วเรื่องบนเตียงให้มันยังคงอยู่และหวานชื่นนะฮะอ่ะ วิธีการและทีนี้มาถึงวิธีการแล้ว เวลาเล่นเนี่ยสิ่งสำคัญที่คุณควรคำนึงถึงเลยนะคือมุมกล้องนะครับมุมกล้องอย่างเงี้ยผมเลือกมาให้มี3วิธีนะฮะแบบแรกคือการเซลฟี่ด้วยการถือโทรศัพท์นะครับอันเนี้ยคุณใช้ยั่วยวนเขาก็ได้หรือใช้เล้าอารมณ์เขาก็ได้อย่างบางคนอย่างเงี้ยที่ผมสอนบ่อยๆว่าแฟนไปทำงานอยากให้แฟนรีบกลับบ้านคุณอาจจะเปิดกล้องเซลฟี่กับเขาแล้วก็อาจจะใส่เสื้อโชว์ร่องอกนิดนึงแล้วยกกล้องสูงหน่อยแล้วทำเป็นคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าให้เขาเห็นร่องอกคุณหรือแบบเห็นสรีระเห็นหุ่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออย่างเวลาที่คุณเล่นบทรักออนไลน์เนี่ยคุณอาจจะถือกล้องเป็นเซลฟี่คุณก็จะได้เห็นด้วยว่าเขามองเห็นอะไรจากภาพนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือเป็นส่วนไหนก็ตามเนี่ยคุณจะเช็คมุมเช็คองศาแล้วก็ทำท่าทำทางที่มันเซลซี่ ที่มันเซ็กซี่ผ่านกล้องเซลฟี่ออกไปได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นมุมแรกที่ผมแนะนำนะฮะอีกมุมนึงก็คือ ตั้งกล้องเอาไว้ ในลักษณะของการ เซลฟี่เหมือนกันนะครับก็คืออาจจะหาที่ตั้งหรือขาตั้งกล้องเอาไว้แล้วทีเนี้ยคุณอยากจะเล่นอะไรก็ตามกับร่างกายคุณเนี่ยคุณก็จะได้เห็นตัวเองด้วยในกล้องเหมือนส่องกระจกนะฮะแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าภาพที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นอะไรนะฮะแล้วมันจะทำให้คุณมั่นใจแล้วก็เล่น กับส่วนต่างๆในร่างกายของคุณได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือวิธีการมุมกล้องที่2อีกมุมกล้องหนึ่งที่อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันคือการยืนหน้ากระจกยืนหน้ากระจกแล้วถ่ายไปเข้าไปที่กระจกนะครับอันนี้จะได้เห็นเต็มตัวนะครับคุณจะทำท่าทำทางทำอะไรก็ตามนะฮะคุณก็จะได้เห็นตัวเองด้วยแล้วเขาก็จะได้เห็นภาพที่คุณต้องการจะนำเสนอได้อย่างชัดเจนนะครับ อีกหัวข้อถัดไปสำหรับการเล่นบทรักออนไลน์เนี่ยฮะ อย่าทำอะไรซ้ำๆเช่นบางคน เล่นกล้องกันแล้วก็แก้ผ้าหมดทุกครั้ง ถ้าทำบ่อยๆมันก็เบื่อฮะมันไม่มีอะไรตื่นเต้นคุณอาจจะต้องมีโจทย์ในใจคุณมาว่าอ่ะวันนี้คุณซื้อชุดชั้นในมาใหม่เซ็กซี่อยากให้เขาดูเปิดกล้องใส่ชุดชั้นในชุดใหม่ให้เขาดูหรืออาจจะเป็นแต่งตัวคอสเพลย์วันนี้คุณเป็นนางพยาบาลเป็นสาวออฟฟิศเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยหาชุดมาทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเร้าใจด้วยการเปลี่ยนชุดไปบ่อยๆอย่างสมมติอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าสามีใครทำงานต่างประเทศหรือคุณต้องอยู่กันคนละจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนานๆได้เจอกันทีจากหน้าที่การงานที่มันต้องห่างกันเนี่ยเวลาคุณเล่นเปิดกล้องกันทีหนึ่งคุณก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายทีหนึ่งมันก็จะสร้างความตื่นเต้นและไม่น่าเบื่อนะครับด้วยจากภาพที่เขาเห็นผ่านทางสายตาเนี่ยนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่ควรจะเอาไว้ใช้เพิ่ม option ให้มันสนุกขึ้นและมันไม่น่าเบื่อขึ้นก็คือพวกของเล่นฮะอุปกรณ์เสริมนะครับอย่างพวก sex toy อย่างเงี้ยบางคนเนี่ยอาจจะใช้พวกไข่สั่นหรือดิวโดนะฮะแล้ว ก็ทำกับตัวเองให้ผู้ชายของคุณดูแล้วผู้ชายมันจะตื่นเต้นมันจะเหมือนดูเขาจะรู้สึกเหมือนเขาดูหนัง AV หรือหนังผู้ใหญ่อยู่แต่นางเอกในนั้นคือเป็นแฟนเขาหรือเป็นภรรยาเขาอันนี้ก็แนะนำนะฮะพวกอุปกรณ์เสริมพวกของเล่นพวกเนี้ยแล้วเวลาคุณทำหน้ากล้องเนี่ยมันจะดูเซ็กซี่นะครับแล้วบางทีเวลาบทพูดการสนทนาเนี่ยพูดและอธิบายเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนึกออกไหมฮะเราอยู่คนละที่คำพูดคำอธิบายการเรียกชื่อเขาหรือการบรรยายเนี่ยมันจะทำให้เราอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ดีนะครับรวมไปถึงพวกอุปกรณ์อย่างเช่นเก้าอี้คุณอาจจะไม่ได้นอนทำบนเตียงทุกครั้งบางครั้งคุณอาจจะนั่งทำที่เก้าอี้ที่โซฟาหรือบางครั้งคุณอาจจะมีผู้ช่วยเป็นหมอนข้างหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นตัวเสริมเป็นอุปกรณ์เสริมที่มันจะสร้างความไม่น่าเบื่ออย่างผมเนี่ยถามผมนะว่าผมชอบไหมเวลาเล่นไอ้บทรักออนไลน์หรือเล่นกล้องอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยชอบไม่ชอบเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ค่อยชอบผมไม่ชอบเลยเพราะผมเป็นคนขี้เบื่อแล้วเวลาไอ้เล่นไอ้พวกเนี้ยมันจะได้แค่ไม่กี่ท่าหรอกที่เราจะทำกันแล้วสื่อสารกันระหว่างคนสองคนเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไปครั้งเดียวก็เบื่อแล้วอีก3ปีค่อยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมนะเพราะผมไม่ชอบไงแต่ผู้ชายบางคนเขาก็ชอบหรืออย่างผู้หญิงบางคนผมรู้ว่าผู้หญิงบางคนก็ชอบเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนอุปกรณ์เสริมหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนสถานที่เก้าอี้โซฟาเตียงเงี้ยเพื่อไอ้บทรักออนไลน์ของคุณมันจะได้เหมือนเป็นฉากใหม่ๆไปเรื่อยๆห้องก็เหมือนกันนะฮะอาจจะบางทีในห้องน้ำบางทีในห้องครัวบางทีในห้องนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างความตื่นเต้นแล้วมันจะทำให้บทและออนไลน์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่น่าเบื่อนะครับ อันนี้ก็เลยหยิบยกมาฝากเอาไว้นะฮะผมไม่อยากบรรยายถึงท่าทางว่าคุณควรจะทำท่าไหนอะไรยังไงอย่างนั้นมันก็ ไปจินตนาการเอาเองดีกว่านะครับอ่ะสุดท้ายแล้วก่อนจากกันผมก็อยากจะเตือนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ก่อนจะเล่นไอ้สิ่งพวกเนี้ยไอ้เล่นกล้องเล่นแคมเล่นวิดีโอคอลหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องมั่นใจว่าตัวคุณ safe แล้วผู้ชายคนนั้นที่คุณเล่นด้วยเนี่ย คุณรู้จักเขาดีพอ คุณรู้ตื้นลึกหนาบาง อย่างที่ผมบอกอ่ะให้ดีที่สุดคือเป็นสามีเรานั่นแหละ ไม่ต้องไปเล่นกับไอ้คนที่เพิ่งจะจีบกันในโลกออนไลน์ในโซเชียลแล้วยังไม่เคยเจอตัวไม่เคยเห็นหน้า หรือเป็นแฟนกันมาเพิ่งจะ2 เดือน 3 เดือนมาขอให้คุณเปิดกล้องโชว์นู่นโชว์นี่ อย่าไปทำนะครับ มันอันตรายนะครับ หลุดขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เสียอนาคตเสียสังคมเสียหน้าที่การงานแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เล่นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นดาบสองคมมันมีภัย มีข้อดีมีข้อเสียเสมอ เพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกใช้เลือกทำเนี่ยคุณต้อง save ตัวเองและรักตัวเองก่อนนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่าน และพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ